มาครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาได้หนูมาครับผม หาเกี่ยวข้าวนะครับ กะคุบหนูได้อยู่สองตัวนะครับผม กะสิพามาเฮ็ดอันอ่อมหนูครับผม อ่อมใส่หยังอะ
ใส่บัก 30 กีบ ผักใส่ บักเขือครับ
บักเขือ
มา
อยู่นำข้างทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาแม่นบ่นี่
อยู่นำโพนนำหยัง
เออ หาเก็บมา
หากินง่าย
เอา
ครับ
วิธีการเฮ็ดมาเฮ็ดตัว
มาครับ
พัดบาน
สิพามาเบิ่ง
เอา วางไว้นี่ละ เออ นั่นละ ขั้นตอนแรกเฮ็ดจั่งใดบัด
ตอนแรกครับ เอาหนูมา
เอามาสับก่อนบ่
สับ
สับไว้ก่อน ดู ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่อีหลีเนาะ อันไฟนี่ก็ได้เนาะ มันเห็นความหล่อ
ครับ
หลายมันก็เลยควรใส่หลายติ เดี๋ยวนะ ดูเบิ่งก่อนนะ ไฟนี่ มันคือมันลุกดีแท้
ถึงหน้าเกี่ยวข้าว หนู
หนูก็หลายครับผมช่วงนี้
หลายครับ
ได้กินหนูกินหยังก็ช่วงนี้แหละครับผม
หนูกำลังมัน
บ่แม่นหนูเลี้ยงหนูหยังเด้ครับนี่ครับ
หนูหาโดยธรรมชาติ
ได้มาเฮาก็มาคั่วมาอ่อมแบบนี้นะครับ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ครับผม อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ ไฟก็แฮงดีพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็สับก่อนนะครับ มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่คนมักครับผม แต่ว่าผู้ใดสิใส่เป็นตัวก็ใส่โลดเด้อครับ อันนี้ผมขอฟักเอานะครับ ฟักมันให้เป็นท่อนเป็นชิ้นเอาครับผม
เมื่อแต่เฮาฟักได้แล้วครับ บัดนี้ เฮาก็มาเตรียมตำเคียงหอมแดง
ใส่หอมแดงใส่หยัง
บักพริก
หอมแดง บักพริก ก็ใส่หยังบัดนี้
พริก ตะไคร้ครับ ตะไคร้ขาดบ่ได้คือตะไคร้ มาครับ เอามาตำ
ตะไคร้นี่เฮาก็ซอย
ซอยครับ
อ๋อ เอา เฮ็ดกินอยู่แบบนี้แหละครับ ข้างเตาเลยครับผม โยนใส่ โยนใส่เลย เตรียมเคียงแล้วเหรอ ใส่ลงไป ใส่บ่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่
นี่ ใบมะกรูดใส่เห็นบ่
เดี๋ยวค่อยสีกใส่เอา
เออ ค่อยสีกใส่เอา
ใส่บักพริกแห้งครับ บักหอมแดง
ใส่หลายๆ เลยเห็นบ่ หอม หอมแดง
นี่
ใส่ลงไป
มา เฮาก็มาตำมาเนี่ย
เอามาตำครับผม ตำมุ่นปานใดนี่
เอาแปะละเอียดเลยครับ
นี่แปะละเอียดครับ
ครับ ให้มันได้สดเข้ากันครับ หนู เนื้อหนู
จูไฟเขาจักหน่อยพี่น้อง จูไฟไว้ครับ โอ้ ควันดีคักเลย
เอา
พอมุ่นแล้วติ
มุ่นได้ที่แล้วครับ มา เอามาข้างกระทะ เอา
กระทะข้าง
มาข้างครับ
อ๋อ ข้างลงไป กระทะข้างลงไปครับพี่น้อง
ข้างลงไป เอากระหยอดน้ำจักหน่อยครับ หยอดจักหน่อย บ่ต้องหยอดหลาย
ใส่เคียงลงไปติบัดนี้
เอาก็ใส่เคียงลงไปครับ ใส่เคียงลงไป ใส่เคียง
แล้วก็
ใส่หนูครับ ใส่ลงไป
ผัดคั่วไปก่อนดิ
บาดนี้เฮาก็ปรุงครับ ปรุง น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกใส่
ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็
ผงนัวครับ
ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ บ่ใส่บ่แซ่บเลยครับ
น้ำปลาครับ
ใส่ลงไป โอ้ คือยังสิมักคักเนาะน้ำปลานี่เนาะ
เฮาก็มาคนครับบาดนี้ มาคั่วให้มันแห้งๆ ซะก่อน
คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันแห้งๆ มาติ
คั่วไปเรื่อยๆ
เอา มันนี่
น้ำล้างครก
น้ำล้างครกพร้อม
ใส่น้ำล้างครก
มันค่อยแซ่บมันบ่
แม่น มันค่อยแซ่บ เดี๋ยวเตรียมไว้ คั่วหนูให้มันสุกก่อน
อันโบราณเพิ่นว่าใส่น้ำล้างครกนี่มันค่อยนัวค่อยแซ่บนี่
อ๋อ
มันแม่นอีหลีบ่ คือแม่นเพิ่นขี้คร้านล้างครกซื่อๆ
บ่ครับ แม่นอีหลี เพราะว่าของแซ่บของนัวมันอยู่เลาะดากเลาะก้นตั๊ว
ว่าตั้งแต่แม่นเพิ่นขี้คร้านล้างครก แล้วเพิ่นทำท่าใส่น้ำล้างครกติซั่นดอก
Oh my God.
เพราะว่าก้นมันเฮาขวดบ่ถึง
ที่ใดได้มันแซ่บหม่องอยู่นี่อีหลีแม่นบ่
ครับ
เอา คั่วไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ขั้นต่อไปครับ เฮาก็ใส่บักเขือ
เขือนี่บาดนี้ เอา
เขือ บักเขือ เพราะว่าบักเขือนี่มันสิ
เอา
นานสุกกว่าหมู่
บักเขือใส่พี่น้อง บักเขือนี่ก็เก็บอยู่โคนข้างนาเฮานี่ล่ะครับ
โคนข้างเถียงนานี่ล่ะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่มันลงไปพี่น้อง นี่ มีผักหยังก็ใส่มันลงไปครับผม อันนี้หมากอิหยังนี่
บัก 30 กีบ
โอ้ หมาก 30 กีบพี่น้อง นี่ครับนี่ หมาก 30 กีบครับผม อันนี้ก็ห้อยอยู่เทิงต้นม่วงตัวนี้แม่นบ่นี่ โอ้ มันเป็นรสชาติยังไงหมาก 30 กีบ
มันสิออกขมหน่อยๆ
โอ้ คล้ายๆ บักลิ้นฟ้าจังซี่บ่
แต่ก็ออกหวาน ขมหวานๆ บาดนี้เฮาก็น้ำล้างครกใส่ครับ
เด้ น้ำล้างครกใส่ติ
น้ำล้างก้น อ้าว
น้ำล้างก้นใส่ กะว่าให้บักเขือ ครับ แปสุกก่อนแม่นบ่ ค่อยใส่ผักแนวอื่น
แม่นครับ บักเขือมัน
บ่ ถ้าใส่พร้อมกัน ซุมอื่นมันสิเปื่อย
ซุมอื่นมันสิเปื่อย บักเขือมันสิบ่สุก ถ่าจะเข้าครับพี่น้อง เอากลับมาปาดบัก 30 กีบไว้
เออ บัก 30 กีบพี่น้อง
ก็ใส่พร้อมกับผักใส่ บักมะระขี้นกบ้านเฮา
มีผักอันใดใส่มันอันนั้นแม่นบ่
แม่น อ้าว บักเขือได้ที่แล้วครับ เอา ตาม เอาผัก
ผักใส่ครับพี่น้อง ใส่มันลงไปครับ
แล้วก็คนครับ คนนั่งพร้อมเด้อ เขาเอิ้นว่าคน โอ้ ควนพี่น้อง ควน ควน
โอ้ แต่แซ่บพี่น้อง หอมครับผม
Yes!
หอมเป็นตาหน่ายเลย หอมบักพริกแห้ง บักพริกไอ้นั่นครับผม หอมนัวปลาแดกครับ
เอา พอผักสุกได้ที่ เฮาก็มาซิมครับพี่น้อง เอาละ มาซิมดู
โอ้ย
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
คำนี้มาโดนแล้ว
เอาซิม ซิม ซิม ซิม
มาคำนี้มาโดนแล้วพี่น้อง นั่งจอบอยู่คือยังปลาบ่อนนี่ มาพี่น้อง
เอาครับ บ่ได้ไฟลุกแฮงๆ ย่านมันลวกปาก
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
Yes!
แซ่บเบิดเมี่ยงมันอยู่หั่น
Oh no!
เอ๊ะ ตอนหนูบัดนี้ อันนี้ครับผม ตอนหนูพี่น้อง อายออกทวนๆ เป่ากันจักบาทครับผม
มาครับ สุกได้ที่แล้วบาดเนี่ย ไป ปรุง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับ
แซ่บครับ
สุดยอดครับ